ในที่สุดทั้งความ hype และความอยากทั้งหมดจะได้สนอง need สักที Dragon Dogma 2 สร้างตัว Only ก่อนอื่นเราต้องมาดูตัวเลือกการปรับกราฟิกกันก่อน แน่นอน อย่างต่ำเกมนี้ต้อง 4090 ขึ้นไปถึงจะเล่นเกมนี้ได้แบบลื่นๆ มาที่โหมดหลักของเกมนี้เลย มีให้เลือกอยู่ 2 โหมด ระหว่างสร้างตัวละครและก็สร้างตัวละคร แน่นอนการสร้างตัวละครในเกมสมัยนี้ดีขึ้นกว่าสมัยก่อน ประมาณ 249.891%แค่ preset หลักก็มีความเป็นผู้เป็นคนขึ้นแล้ว ที่ถูกใจที่สุดเราสามารถปรับขนาดหน้าอกของตัวละครได้ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ต้องมีในเกมปัจจุบัน และต้องมีในทุกเกมที่สร้างตัวได้ S tier เลยเกมนี้ เราสามารถปรับได้ทั้งท่าเดินของตัวเราว่าจะเดินแบบไหน จะเดินแบบหลังค่อมที่ไม่ดีต่อสุขภาพ หรือเดินแบบยืดอกมั่นใจเหมือน Giga Chad ทรงผมในเกมนี้ก็มีให้เลือกมากมายหลายแบบ รวมไปถึงการแต่งหน้าด้วย แต่ฟีเจอร์ที่โดดเด่นที่สุดคือเราสามารถถอนฟันตัวละครของเราได้ เป็นฟีเจอร์ที่ไม่มีเกมไหนกล้าทำเพราะไม่รู้ทำไปทำไม เสียงเราก็สามารถเลือกได้แบบอิสระ ไปจนกระทั่งสามารถเอาเสียงผู้ชายมาใส่ในตัวละครผู้หญิงได้ ถูกหลักเกมสมัยนี้สามารถวางขายได้แบบไม่ขัดใจ SJW ส่วนการปรับแต่ง pawn หลักก็เหมือนกับโหมดสร้างปกติ แต่ที่พิเศษไปกว่านั้น เราสามารถเลือกเสียงของ pawn ได้หลายแบบตามนิสัยของพวกเขา แน่นอนมันพูดซ้ำไม่หยุดแน่ในเกมหลัก เลือกให้ดีหรือเลือกให้เป็นใบ้ได้ไหมเนี่ย ในภาคนี้เรามีเผ่าพันธุ์ใหม่มาให้เลือกเล่นหนึ่งเผ่า มันคือสายพันธุ์สิงโตที่กลายพันธุ์มาเป็นมนุษย์ พวกเขามีหน้าตาและรูปร่างที่น่าเกรงขามขัดกับเสียงที่มีให้เลือกในเกมนี้
There are more who can yet be saved.
โดยรวมเกมนี้เป็นเกมฟรี เราสามารถโหลดมาเล่นได้เลย ประสบการณ์โดยรวมของเกมนี้คือดีมาก การสร้างตัวละครที่หลากหลาย ไม่จำกัดเพศ จุดเด่นที่เราชอบอย่างปรับขนาดหน้าอกก็มี S tier ไปเลย Masterworks all you can go wrong.